อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ตรงนี้เชื่อมกับแปลงเมื่อเช้าที่อูรีวิวก็คือเป็นคลองสำพุงแห้งนะคะ ถ้าเราวิ่งมาจากกรุงเทพถนนสาริกานางรองแปลงเมื่อเช้าอยู่ซ้ายมือนะคะ แต่แปลงนี้จะอยู่ขวามือเข้ามาทางครัวลุงกั้งนะคะ เดอะไรรีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะมาเจอรีสอร์ทตรงนี้ชื่อต้นไม้สายน้ำค่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ เป็นตอนก่อนเที่ยงนะคะ บรรยากาศร่มเย็นสบายค่ะ ปีนี้อุ้มไม่ได้มาอัปเดตนะคะ ท่านเจ้าของเก็บทุเรียนหมอนทองได้หนึ่งตันเลยนะคะสวนนี้ อุมาอัปเดตให้ดูตอนที่ออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ทุเรียนหมอนทองอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของรีสอร์ทนะคะ ถ้าที่อยากได้เป็นที่ดินนครนายกนะคะ ไว้ใช้ชีวิตวัยเกษียณนะคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมาดูแปลงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เสียงที่แทรกมาก็จะเป็นเสียงตัดหญ้านะคะ ท่านเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ด้านข้างค่ะก็จะหันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะติดกับส่วนของรีสอร์ท ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะค่ะนะ เป็นหินคลุกค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยวไปนะคะ ก็จะไปเจอคอนกรีตแล้ว ตรงหน้าเดอะไรท์รีสอร์ทนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนของที่ดินนะคะ ที่กั้นไว้สำหรับที่จะมาสร้างบ้านริมลำธารตรงนั้นได้เลยลำธารอยู่ด้านข้างนะคะลำธารอยู่ทางทิศเหนือค่ะ หน้าแปลงที่ดินหันหน้าทางทิศตะวันออกนะคะ วันนี้แม่อู้มาอัปเดตนะคะ แปลงที่ให้ผลผลิตแล้วครึ่งหนึ่งนะคะของหกไร่ครึ่งค่ะ แล้วก็มีแปลงที่ท่านเพิ่งปลูกไป ปีนี้เข้าเป็นปีที่สองนะคะ เดิมแปลงนี้ก็คือเป็นสวนส้มโอกับมะยงชิดนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ของพี่สาวนะคะ โซนนี้ค่ะให้หลานทำเป็นรีสอร์ทนะคะ แปลงนี้เป็นที่มรดกนะ ถ้าใครที่ติดตามแม่อู้เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งหมดสามแปลงนะคะ แปลงนี้หกไร่ห้า หกไร่หกไร่สองงานนะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ จะเป็นสวนทุเรียนอย่างเดียวสิบไร่ค่ะ แล้วก็จะเป็นฝั่งนู้นที่เป็นลำธารล้อมรอบบ้านพักตากอากาศ ทุเรียนไซส์ขนาดเท่านี้ค่ะแปดไร่ครึ่งนะคะอ้าวอันนี้คือเกริ่นนะ วันนี้ เอฟ ซี แม่อูนะคะที่มาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะ อย่างปีที่แล้วมานะคะ ทุเรียนยังไม่โตเลยนะคะ ทุเรียนของนครนายกรสชาติดีมากๆเลยนะคะอ่าเนี่ยเดิมท่านก็ แบบนี้เลยนะคะ อัปเดตให้ดูค่ะ ตอนนี้หญ้ากำลังหน้าฝนนะคะ ท่านกำลังจะตัดหญ้าให้นะ เดี๋ยวแม่อุ๊มาอัดวิดีโอให้ดูแบบละเอียด